สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนล นะครับ วันนี้พระมาแล้วนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาใส่บาตรด้วยกันนะครับ โอ้ ฝนฟ้าก็ตกโปรยปรายทั้งคืนเลยนะครับ ฝนรู้สึกจะเริ่มโปรยปรายมาหนักแล้วพี่น้อง เปียก ต้องถอยก่อนนะครับ สำหรับสภาพอากาศวันนี้รู้สึกนะฮะ ฝนฟ้าน่าจะตกพายุอิทธิพลของพายุจะทำให้ ฝนฟ้าที่กกอก กกอก ภูเหล็กไฟภูหลวง ทางนี้น่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝน วันนี้น่าจะมืดทั้งวันนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนก็ตกโปรยปลายมาทั้งคืนแต่ว่า ก็ตกมีหนักบ้างหนักบ้างเบาบ้าง แบบนี้ประปรายตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าตรู่ของกกอกนะครับสำหรับคลิปนี้ตาทอง ชาแนล ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจตาทอง ชาแนลด้วยนะครับ สวัสดีครับ